ทุกคนอยากฟังไหม วันก่อนนี้มีความฝันที่เกี่ยวพันกับคำชะโนด มีความฝันที่เกี่ยวพันกับคำชะโนดกุ้งทุกคนลุกอีกแล้วนะคะอุสาธุวันนี้ขออำนาจบุญบารมีขององค์พญานาคราชเจ้าวัดเจ้าวา เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาทั้งหลายนะฮะน้อมรำลึกนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมรำลึกนึกถึงเทพเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะบรรพบุรุษที่สถิตอยู่ในวัดแห่งนี้นะคะแล้วก็องค์พญานาคราชที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับ พระพุทธศาสนานะคะผู้ที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ผู้ที่ตั้งมั่นสัจจะวาจา ให้ความรักเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวง วันนี้อาจารย์ไอติมและเจกุ้งพารวย ขออนุญาตพื้นที่ตรงนี้ในการที่จะมาพาทุกท่านมาจุดธูปขอเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 มกราคมนี้ ขอเทพเทวดาทั้งหลายเปิดโชคเปิดทางให้กับลูกหลานทั้งหลายค่ะ ย้อนไปเมื่องวดที่ผ่านมาสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคุณผู้ชมค่ะพามาจุดเลขที่นี่นะคะเกือบ3ตัวแตกเพราะว่าได้อะไรนะเจกุ้ง540ใช่ไหม540แต่ว่าเลขออกอะไรนะ544ถือว่ามีโอกาสมาค่อนข้าง คือความเป็นไปได้ที่เนี้ยคือค่อนข้างที่แบบว่าใกล้เคียงมากๆนะสำหรับงวดที่ผ่านมาแต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเลขของเรามันอาจจะเป็น หลุดไปสักนิดนึงแต่ว่าในค่ำคืนนี้ยังคงมีความศรัทธายังคงมีความเชื่อมั่นในบารมีขององค์พญานาคราชยังคงพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่เช่นเคยนะฮะกับวัดบ้านแก่งทุ่งนะซึ่งตรงนี้เป็นลานองค์พญานาคราชที่อาจารย์ไอติมมาสร้างถวายให้กับทางวัดวาอารามไว้แล้วก็สาธุการแด่บารมีขององค์พญานาคราชเพราะว่าที่นี่นะฮะ หินตรงนี้นะมันจะเป็นหินที่เป็นเกี่ยวกับ เรื่องเล่าขานกับคนในท้องถิ่นที่นี่นะฮะที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับพญานาคราชนะฮะก็เลยถือโอกาสมาตรงนี้นะเดี๋ยวพูดถึงในเรื่องของความฝันสักนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อ2 วันที่แล้วมีโอกาสฝันในช่วงประมาณตี 4 ตี 5อันเนี้ยใกล้แบบรุ่งสางแล้วใกล้เช้าแล้วนะฮะ ฝันว่า ตัวเองเนี่ยนะฮะไปนั่งลุ้นเลขรัฐบาลไทยอยู่ที่กลางป่าคำชะโนด นะฮะอันนี้คือด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับเล่าความฝันต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่าเลยเล่าความฝันต่อหน้าองค์พระศิวลีขอให้ทุกคนมีโชคร่วมกัน แล้วตัวเลขที่ จำได้ดีเลยคือในความฝันเนี่ยนะฮะในความฝันเนี่ยไปกราบไหว้องค์ปู่องค์ย่าตรงต้นมะเดื่อ ตรงต้นมะเดื่อนะฮะหลายๆคนมีโอกาสได้ไปคำชะโนดจะจำได้นะฮะจุดตรงนี้คือจะเป็นจุดที่ขอทรัพย์พญานาค ฝันเห็นแม่ชีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นแม่ชีใส่ชุดขาว นะฮะในความฝันนะฮะ นั่งอยู่ อาจารย์ที่กำลังนั่งอยู่ตรงลานที่เป็นต้นมะเดื่อมองไปที่แม่ชี แล้วมันจะมีขอนไม้ขอนใหญ่อยู่ในความฝันนะคะแต่ว่าคือจริงๆอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะแต่ในความฝันคือมีขอนไม้ใหญ่ แม่ชีนะฮะแล้วก็ตรงข้างล่างขอนไม้เนี่ยจะเป็นอ่างปู่ ทั้งหมดเลย นะทุกคนหา ในขณะที่นั่งอยู่ตรงลานต้นมะเดื่อยักษ์ เห็นแม่ชี คนหนึ่งกระโดดไปเกาะตรงขอนไม้ใหญ่แล้วใต้ขอนไม้ใหญ่คือเป็นอ่างน้ำแม่ชีกระโดดลงไปเกาะตรงนั้นประมาณ 3-5 วินาทีในความฝันแล้วแม่ชีก็กระโดดลงไปในน้ำแล้วก็ว่ายทวนน้ำเล่นอยู่ตรงนั้นตุ้มตามตุ้มตามคือด้วยความที่เราเห็นแล้วเราก็ตกใจในความฝันนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้ผ่านไปปุ๊บ รัฐบาลไทยมันออกพอดีในความฝัน ไม่รู้นะฮะเป็นวิจารณญาณใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขที่จำได้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะ2ตัวล่าง2ตัวล่างออก60 2ตัวล่างออก60ในความฝันนะฮะเมื่อ2วันที่แล้ว2ตัวล่างออก60 3ตัวบนออก578โอ้ยขนลุกจังเลยนะคะ2ตัวล่างออก60 3ตัวบนออก578นี่เป็นเพียงความฝันอาจจะฝันอาจจะเป็นจริงก็ได้ฝันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะองค์พญานาคราชท่านอาจจะมาสื่อว่าลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยจงซื้อเลขนี้ก็เป็นได้แต่อาจจะเป็นความฝันที่อาจจะพักผ่อนน้อยแล้วเก็บไปคิดเก็บไปฝันว่าตัวเลขฉันต้องเข้าอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกสั่งการว่าเลขฉันต้องเข้าก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนขาชัดเจนนะคะสำหรับเลขความฝันนะคะแล้วดันนะคะทุกคนค่ะมันมาตรงกับเลขที่อาจารย์ไอติมให้ไปก็คือเลข7นะฮะมันมี78อยู่ด้วยนะคะอย่างที่บอกไปเห็นไหมเจ๊กุ้งพารวยเห็นไหม แสงไฟมันอาจจะชัดเจนไปไหมทุกคนแคปหน้าจอก่อนนะฮะสำหรับตัวเลขในงวดประจำวันที่17ธันวาคม17มกราคมปี2567เป็นงวดแรกของปีใหม่เป็นงวดแรกของปีมังกรเป็นงวดแรกของงูใหญ่
เห็นเห็นเห็น
นะคะศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชปีนี้เป็นปีงูใหญ่นาคราชใหญ่งูใหญ่มังกรใหญ่ปีมะโรง ดังนั้นก็คือก้าวเข้าสู่ปีงูใหญ่แล้วปีนี้เป็นปีแห่งงูใหญ่เป็นปีแห่งทรัพย์พญานาคราชงวดนี้ตัวที่เป็นสูตรจริงๆคืออาจารย์ไอติมคำนวณได้คือ7 7 1 7 8 7 9ระวัง88ทุกคนค่ะ71 78 79ระวัง88 3ตัวเดี๋ยวไปดูกันในกลุ่มแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเลขธูปวันนี้ตรงไหมนะคะจะมาตรงกับเลขสูตรของอาจารย์ไอติมหรือเปล่าเห็นไหมคะเจ๊กุ้งพารวยเห็นไหมชัดเจนเนาะ โอเคทุกคนเห็นแล้วนะคะสำหรับใบแนวทางที่ให้ไปในค่ำคืนนี้ ก็ยังคงเป็นแนวทางเดิมที่ไลฟ์สดไปเมื่อ2วันที่แล้ววันก่อนเมื่อวานนะคะก็ยังคงให้ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าเลขธูปจะได้เป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวทุกคนมาเลยค่ะ สาธุนะคะ เลขอะไรอะตาแบบ มันโดนแฟลชแล้วมันเลขอะไร
ปึ๊บอ่ะ
เอา
78เอา78อีกแล้ว
อะไรอ่ะ7อัน
798เหรอ798
เอา798อีกแล้ว
ใช่ไหมหมดแค่นั้นใช่ไหม มีอีกไหมข้างล่าง
798 สามตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็3ตัว798ทุกคนค่ะแคปหน้าจอให้หน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เจกุ้งส่องให้ดูนะคะทุกคน798ใช่ไหมกุ้ง ใช่ไหมตามองไม่เห็นเลย
ใช่
แฟดมันสองตา ทุกคน798อีกแล้ว
798 ดันคอมเมนต์ขึ้นมาจ้ะ
ทุกคนค่ะ798ในค่ำคืนนี้ขอให้ ทุกคนค่ะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่า798รวยขอปาฏิหาริย์ขององค์พญานาคราชนะฮะ798เห็นแล้ว 2-3 ครั้ง ขอให้798เนี้ยเป็นเลขแห่งมหามงคล ทุกคนช่วยกันพิมพ์ครับว่า798รวย ก่อนที่จะจบไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ 3,100 คนดู798ขอให้รวยนะคะแล้วเอามาเทียบกันดูสลับเลขโอ้โห กุ้งตรงมากเลยอะ ดู ตรงมาก แล้วตรงมากๆโอ้โหชัดชัดเลย นะคะชัดเลย
70ก็ได้70
708 798ใช่ไหม ไม่รู้นะคะ798 798ทุกคน อ่ะ นะคะทุกคนค่ะพิมพ์ว่า798รวยก่อนแนวทางไปเสี่ยงโชคกันย้ำนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นตัวเลขที่เอามาแบ่งปันกันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรดังนั้นคือเราต้องมีสติมีสมาธิในการเสี่ยงโชคลุ้นโชคทุกครั้งขอให้ทุกคนโชคดีในงวดประจำวันที่17นี้ล่ำลาไปแล้วสวัสดีค่ะ